สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็ได้มาถึงนาแล้วนะคะ นี่ก็ได้เวลาที่จะรดผักตอนเช้าๆแล้วนะคะ ดูผักป้านะคะ ดูผักป้า ผักกาดหน่อยเด้อค่ะเด้อ ผักกาดขจร ผักกาดสอยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผักซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักซี่ลาว ส้มที่พ่อแกงออมไปได้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ผักหอมป้อม คนไทยฮ้องผักหอมชีนะคะ ผักหอมชี อันนี้ก็คุณ FC สังเกตเลยนะคะ นี่นะคะ กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้นนะคะ เท่าที่ป้าอรจำไม่ผิดนะคะ แปลงนี้นะคะ ป้าอรหว่านนานแล้วนะคะ หว่านนานแล้ว คิดว่าจะเป็นผักขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายนะคะ แปลงนี้นะคะ นี่นะคะ สังเกตเลยค่ะ ป้าอรคิดว่ากำลังจะแตกงอกออกมานะคะ ขึ้นช่ายค่ะ คุณ FC หอมนี่เป็นหอมที่ว่าใช้เมล็ดนะคะ ปลูกนะคะ นี่นะคะ ป้าอรได้ขอมาจากเพื่อนบ้านนะคะ เขาให้ป้าอรมานะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ที่เห็นๆนี่นะคะ ผักหอมใส่เม็ด ปลูกใส่เม็ดเพาะเนาะค่ะเนาะ ป้าก็ขอมาจากเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวป้าพามาเบิ่งแปลงหอมใหญ่ค่ะ นี่ก็เป็นถั่วเนาะค่ะเนาะ ถั่วหญ้าพา เพิ่นมาหยอดไว้ โอ้ผักกาดนี่นะคะป้าออนเอามาแซมไว้ เอามาช้ำนะคะนี่นะคะ กำลังซืนพอวอเพแว่ขึ้นมาแล้ว โอ้ยดีใจหลาย ดีใจมากเลยนะคะ ป้าออนเอามาชำนะคะนี่นะคะ จากแปลงที่ป้าออนถ่ายให้คุณ FC ได้เห็นแรกๆนั่นนะคะ เอามาชำชื่นมื่นแล้วชื่นมื่นแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะขุดแปลงชำไปเรื่อยๆนะคะ ผักกาด ดีใจค่ะคุณ FC ผักกำลังงามป้าออนดีใจค่ะนี่นะคะสังเกตด้วยค่ะเด้อ ผักหอมแบงผักหอมแบง นั่นนะคะ ผักกาดน้อยอันนี้ก็ได้ จะมีเขียวปีด้วยนะคะผักกาดเขียวปีเดี๋ยวป้าออนก็จะออกมาชำนะคะ นี่ก็ผักหอมป้อมย่าพาเป็นคนหวานนะคะ แปลงนี้นะคะย่าพาหวาน แต่แปลงนี้นะคะป้าออนนะคะเป็นคนหวาน ดูป้าออนหวานที่ถี่นะคะ กลัวไม่ออกค่ะคุณ FC กลัวเมล็ดพันธุ์ไม่ออกป้าออนก็เลยหวานซะหนาเลยนะคะคุณ FC เดี๋ยวป้าก็จะทยอยเอาออกมาปลูกนะคะ ปลูกเป็นแปลงเป็นแปลงนะคะยกแปลงปลูกนะคะ หอมบัวป้ากำลังงามเด้อคุณ FC ทุกท่าน กำลังงามค่ะกำลังงาม อันนี้ก็ต้น โหระพาเนาะค่ะเนาะนี่หญ้าพาเพิ่นเอามาซ้ำไว้ กำลังชื่นมื่นค่ะคุณ FC อันนี้ก็สลัดค่ะสลัดหญ้าพาเพิ่นเอามาชำไว้ค่ะ ที่คุณ FC เห็นนี่นะคะเป็นผัก กวางตุ้งนะคะผักกาดกวางตุ้งนะคะ ป้าออนหว่านก็ กลัวไม่ออกนะคะกลัวเม็ดไม่ออกเนาะป้าออนก็เลยหว่านสนาเลยนะคะ ดูสิคะ ขึ้นมาเต็มเลยค่ะคุณ FC เดี๋ยวป้าก็คงจะ ทยอยเอาออกมาชำนะคะ เพราะว่าหนาเกินนะคะหนาเกินเนาะ เห็นอย่างนี้แล้วก็ป้าออนก็ดีใจนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ป้าออนก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะพัฒนาแบบ จะทำแปลงให้มันดูดีกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ลองทำไปก่อนนะคะ พูดง่ายๆก็เพิ่งเรียนรู้เนาะเพิ่งลองทำค่ะคุณ FC ปลูกแต่ก่อนก็ไม่เคยปลูกแปลงใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่นะคะ ถ้าเราไม่ลองก็จะไม่รู้นะคะนี่ป้าออนก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าจะ ถ่ายให้คุณ FC ได้เห็นไปเรื่อยๆนะคะ ต้นผักป้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ